เจ้าคณะหนและ องค์กรสูงสุดคือมหาเถรสมาคม วันนี้เราได้ทายาทอีกรูปหนึ่ง คือพระครูวรวรรณวิวัฒน์ ได้รับจากตั้งตนขึ้นเป็น รองเจ้าคณะอำเภอ ขอบอกไว้อย่างหนึ่งว่า รองนั้นไม่ใช่ตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นรองเจ้าวาดรองเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะจังหวัด หรือรองเจ้าคณะภาค ผลไม่มีรอง ไม่มีอำนาจหน้าที่ โดยตรง แต่เราได้อำนาจหน้าที่จาก เจ้าคณะ เช่นเจ้าคณะตำบลมอบหมายหน้าที่อะไรให้เราทำ เจ้าคณะอำเภอรองมอบหมายหน้าที่อะไรให้เราทำ จังหวัดรอง มอบรองหน้าที่รองให้รองจังหวัดให้อะไรทำ รองเจ้าคณะภาค เจ้าคณะภาคมอบหมาย หน้าที่อะไรให้เราทำ ก็ทำไปตามหน้าที่นั้นไม่ว่าจะเป็นการปกครองศึกษาเผยแผ่สาธารณูปการสาธารณเคราะห์ศึกษาสงเคราะห์ หรืองานด้านต่างๆ งานสำคัญเช่น งานวิปัสสนา งานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า งานอบต.วัดประชารัฐสร้างสุข อันนี้เป็นงานที่สำคัญของคณะสงฆ์งาน เป็นหัวใจด้วย ฉะนั้นเราต้อง ใส่ใจ แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วเป็นการสร้างผลงานให้แก่ตัวเราด้วย นี่ก็ฝากท่านพระครูไว้ เมื่อกี้เจ้าคณะอำเภอท่านมีน้ำใจ ท่านมอบหมายการเผยแผ่ให้ การเผยแผ่นี่สำคัญมาก การพิจารณาความดีความชอบแต่ก่อนนั้นเอาการปกครองเป็นหลัก แต่ปัจจุบันนี้ คณะองคมนตรี ซึ่งมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นประธาน ครั้งแรกนั้นมอบให้ท่านเดียว ณ ปัจจุบันนี้มอบให้คณะ องคมนตรีเป็นผู้พิจารณาความดีความชอบ ของพระสงฆ์ แล้วก็ให้ความสำคัญในการเผยแผ่มาก จะได้เอาการปกครอง แล้วมันก็ตรงกับอัธยาศัยของท่านพระครูวรวรรณวิวัฒน์ การเผยแผ่ ก็ฝากงานเผยแผ่ไว้ ให้เข้าถึงประชาชน ตั้งแต่ผู้ว่า อำเภอ อบจ. อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยเฉพาะ ในที่ของเรานี้มีป่าสงวน ก็ครูก็ทำงานมาได้ดี ตำแหน่งพระสังฆาธิการที่เราได้รับมอบหมายจากเจ้าคณะ ก็อย่าไป ทำให้ตามหน้าที่ อย่าไปทำเกินหน้าที่ อย่าไปก้าวก่ายหน้าที่ แล้วก็จะสร้างความรักความสามัคคีในหมู่สงฆ์ขึ้นละ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญสูงสุดที่คณะสงฆ์อยากได้ เพราะคณะสงฆ์ถ้ามีความรักความสามัคคีจะทำอะไรก็จะสำเร็จ และจะช่วยถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เมื่อสมัยผมเป็นรองเจ้าคณะภาค คู่กับเจ้าคุณธรรมเสนาบดี มีหลวงพ่อพระสุทธิวงศาจารย์เป็นเจ้าคณะภาค ท่านก็มอบหมายงานนี้แหละ เช่นตัวอย่างงานอบต. งานอบต.ให้ผมรับผิดชอบ ดังท่านเจ้าคณะอำเภอสั่ง นี่เป็นแบบอย่างเลยนะ เจ้าคณะอำเภอพร้าวต้องชมท่าน มอบหมายให้เป็นทางการเลยไม่ใช่สั่งด้วยปาก ให้ดูแล ชัดเจนลงไปเลย ในองค์กรทั้ง6สมัยนั้นงานที่สำคัญคืองานอบรมประชาชนประจำจังหวัด ผมรับผิดชอบจังหวัดลำพูนกับแม่ฮ่องสอน เจ้าคุณธรรมเสนาบดีรับผิดชอบเชียงใหม่ แล้วมีผู้กำกับใหญ่คือหลวงพ่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ฉะนั้นงานอบต.หนเหนือ16จังหวัดเราจึงเป็นแบบ เป็นต้นแบบ และได้รับเกียรติยศเป็นที่เสียชื่อเสียง แม้กระทั่งเจ้าคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประธานอปก.ท่านก็ยังชื่นชม คณะสงฆ์พระคณะภาคทุกภาค ก็ชื่นชมคณะสงฆ์หนเหนือเรา พอสมัยหลวงพ่อ สมเด็จมหาราชมังคลาจารย์เป็นเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ท่านถือว่างานอบต.เป็นงานสำคัญ ของคณะสงฆ์เป็นหัวใจทีเดียว แล้วก็เมื่อมอบหมายงานท่านก็ลงพื้นที่ เช่นตำบลคณะสงฆ์หน่วยอบรมประชาชน มีคุมทุกพื้นที่ เช่นลำพูนนี่มี 68 หน่วย แม่ฮ่องสอน 21 หน่วย ไม่มีหน่วยไหนที่ผมไม่ลง ลงไปดูด้วยตนเอง หลวงพ่อสมเด็จว่าอย่าไปนั่งเทียน อย่าไปส่งเอา อย่าไปฟังแต่รายงาน ต้องให้ไปดูของจริง ดูพื้นที่ ฉะนั้นผมลุยหมด ผมไม่กลัว แล้วทำงานไม่กลัวงาน เนี่ย ฉะนั้นงานคณะสงฆ์แล้วก็ประกวด อบต.ดีเด่นเนี่ยได้จังหวัดดีเด่นก็ภาค 7เราก็ได้ ระดับหนผมเป็นกรรมการผมก็ปล่อยให้คณะกรรมการ4ภาค ผมไม่ได้ไปยุ่ง ก็ให้หนเหนือเรา หนภาค 7เรา คือการลงพื้นที่ หลวงพ่อพระเทพมหาเจติยาจารย์ อดีตเจ้าคณะจังหวัดลำพูน ท่านบอกว่าเจ้าคุณผมเป็นเจ้าคณะจังหวัด ผมไม่เคยมาลงแบบนี้เลย แต่ผมไป มีกี่หน่วยผมไปหมด ลงพื้นที่เลย แล้วมันได้ใจด้วยได้งานด้วย รู้บริบท รู้พระจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นๆ แล้วพระ ลงไปพระผู้น้อยเขาก็ได้กำลังใจ เอายกตัวอย่างเช่นแม่ฮ่องสอนเนี่ย ลูกปากก็สมป่องเนี่ยเจ้าคณะจังหวัดไม่เคยลงไปเลย แต่ผมลุยลงไป เวียงแหง จะไปตรวจงานนี่ก็ไปวันเดียวเลย ดังนั้นการลงพื้นที่ ไปดูของจริงเนี่ยก็ใช้นโยบายหลวงพ่อสมเด็จพระธีรญาณมุนี วัดเดียวท่านก็ไป นะพอพิจารณาสมณศักดิ์ความดีความชอบเสนอมานี่ไปโมเมไม่ได้รู้เลย แล้วก็ทำให้งานนี้เข้า ได้ผลด้วย แล้วก็เป็นปึกแผ่นมาฉะนั้นผมจึงได้รับ แต่งตั้งให้เป็นประธาน โครงการหมู่บ้านศีลห้าเป็นองค์แรกของประเทศไทย ผมก็ยังภูมิใจอยู่ ไม่ต้องไปฝึกงานมอบงานให้ทำได้เลย รู้ว่าวัตถุประสงค์จุดมุ่งหมาย บริบทคืออะไรเพราะเราผ่านงานมาแล้ว แล้วก็คนผมบรรลุแล้วจนรู้เข้าลู่เข้ารอยจน เป็นเองอิสระเข้าสู่ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ผมก็ลาออก ไม่ยึดติดในตำแหน่งลาออกไม่งั้นรุ่นน้องก็ขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่ลาออก ฉะนั้นผมก็ลาออกเพราะงานมหาเถรสมาคมงานในหน่วย งานหน่วยต่างๆเนี่ยเช่นผมประชุมเดือนหนึ่งซึ่งเกือบ10 กว่าครั้งนะ ดังนั้นพระสังฆาธิการเราประชุมครั้งหนึ่ง อย่าไปขาดประชุมอย่าไม่ต้องไปอ้างนู่นอ้างนี่ การประชุมเป็นเรื่องสำคัญเป็นหัวใจเลยนะ แต่ทำงานคณะสงฆ์ เช่นตรวจปัญหาตรวจประโยคประชุมที่แม่ฮ่องสอนเนี่ย ผมก็อยากเห็นความพร้อมเพรียงอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นอกจากเจ็บป่วยไปไม่ได้เท่านั้นแหละไม่ต้องไปอ้างนู่นอ้างนี่มันเป็นหน้าที่ของเรา หน้าที่ของพระสังฆาธิการ ที่จะช่วยกัน ถ้าองค์นั้นขาดองค์นี้ขาดองค์นั้นอ้างอย่างนู้นนี้มันก็ไม่เป็นปึกแผ่น ความรักความสามัคคีความสำเร็จมันก็จะไม่เกิดขึ้น ดูแบบอย่างที่ดีที่สุดคือหลวงพ่อสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ท่านเป็นนักเสียสละเป็นแบบอย่างแบบแผนแบบฉบับ ทำให้คณะสงฆ์เป็นปึกแผ่นมา แล้วเมื่อท่านถึงเวลาท่านก็ลาออก ท่านไม่ยึดติดในตำแหน่ง ลาออกทุกตำแหน่ง ยกเว้นเจ้าวาด ท่านยังพูดที่เล่นที่จริงว่าถ้ารับตำแหน่งเจ้าวาดไม่ลาออกเดี๋ยวไม่มีที่อยู่ เจ้าวาดก็จะไล่เนี่ยก็พูดเล่นพูดที่เล่นจริงๆ แล้วมอบตำแหน่งโหรก็ให้มอบให้หลวงพ่อ พระวิสุทธิวงศาจารย์ตำแหน่งแม่กองบาลีก็มอบให้เจ้าคุณพรหมโมลี พระธรรมจาริกก็มอบให้เจ้าคุณพระธรรมวชิราธิบดี และตำแหน่งอื่นๆเนี่ยท่านก็ดูแลอยู่แล้วก็ห่วงใย ให้กำลังใจติดตามงานอยู่ กระทั่งท่านนอนไม่สบายอยู่โรงพยาบาลนะ ท่านก็ฟังรายงาน เจ้าคุณสุธีรัตนบัณฑิตนี่ นั่งอยู่ข้างหลังนี่รู้ดี ทำงานด้วยกันมาก็เป็นกำลังสำคัญเจ้าคุณสุธีรัตนบัณฑิตกับเจ้าคุณศรีสมโพธิ วัดปากน้ำ ในฝ่ายวิชาการ เราทำงานนี้อย่าไปเด่นคนเดียว ต้องทำงานกันเป็นทีม ถึงจะสำเร็จ ก็ผ่านงานมาแล้วก็ดูหลวงพ่อ สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์หลวงพ่อพระวิสุทธิวงศาจารย์เรา มาก็ฝากไว้คณะสงฆ์หนเหนือ เป็นต้นแบบหลายอย่างแม้กระทั่งการศึกษาภาษาบาลี อันนี้ก็หลวงพ่อพระวิสุทธิวงศาจารย์ท่านฟื้นฟู เพราะ ปราชญ์ล้านนาที่สำคัญคือพระสิริมังคลาจารย์ ท่านเป็นผู้รจนามังคลทีปณีหลักสูตรประโยค 4 ประโยค 5 ไว้ และตอนนั้นการศึกษาบาลีมันอ่อนมาก ท่านก็ ประชุมพระสังฆาธิการ แล้วก็สร้างบาลีพุทธศาสตร์จนปัจจุบันนี้ อยู่อันดับต้นๆของประเทศไทยคณะสงฆ์หนเหนือ นี่เพราะความร่วมมือร่วมใจความเสียสละ ของพระสังฆาธิการและขอให้สืบสอนต่อยอด เพื่อความเจริญมั่นคงของพุทธศาสนา เพื่อรักษาศรัทธา แก่เจ้า พุทธศาสนิกชน ดำรงพุทธศาสนาเป็นประโยชน์สุขเกื้อกูลแก่มวล ชาติสืบต่อไปก็ขอขอบคุณขอโมทนา พระสังฆาธิการที่ได้มาร่วมแสดงมุทิตาสักการะ เช่นคุณธรรมเสนาบดีเป็นหัวหน้าที่บรรคมคาถา คุณพระธรรมวชิราธิบดี เจ้าคณะภาค 17 และประธานพระธรรมจาริก ท่านก็มาอยู่ให้กำลังใจพร้อมทั้งข้าราชการ ท่านรองท่านผอ.สจ.ทั้งวัฒนธรรมและก็กำนันผู้ใหญ่บ้านศรัทธาสาธุชนขอขอบคุณขอพัฒนา พร้อมหน้าคุณพระศรีรัตนตรัย ความเสียสละความตั้งใจความรักความสามัคคี จงบันดาลนำรานิพพานขอให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญ เพื่อจะจงรับที่จะพรชัยเจริญรุ่งเรืองอยู่ร่วมพระพุทธศาสนา ขอทุกท่านมีชีวิตเจริญพัฒนาสู่ความเจริญยิ่งไป หากปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จโดยประการทุกการทุกท่าน สาธุ